จอย รินลณีทำป่นกุ้งแบ่งเพื่อนบ้านเพิ่งรู้บ้านอยู่ใกล้กับนักแสดงมากฝีมือ นักแสดงสาวมากความสามารถ จอย รินลณีศรีเพ็ญ นอกจากจะโดดเด่นในผลงานการแสดงแล้ว เธอยังเป็นอีกหนึ่งคนที่หลงใหลในวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย โดยเฉพาะการปลูกพืชผักสวนครัวไว้ทานเองแบบปลอดสารพิษ จอยมักจะอวดฝีมือการทำอาหารผ่านคลิปวิดีโอต่างๆบนโลกโซเชียลล่าสุดเธอได้เผยคลิปขณะทำป่นกุ้ง เมนูแสนอร่อย พร้อมเก็บผักที่ปลูกไว้มาทานร่วมกันและสิ่งที่ทำให้แฟนๆต่างพากันฮือฮาคือจอยได้แบ่งปันป่นกุ้งแสนอร่อยให้กับเพื่อนบ้านได้ชิมด้วย จอย รินลณีแบ่งปันป่นกุ้งให้เพื่อนบ้าน ในคลิปวิดีโอจอยได้โพสต์ข้อความว่า อร่อยขนาดนี้เพื่อนบ้าน ต้องได้ชิม ห้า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  ป่นกุ้งแซ่บพากินห้องครัวปลูกผักกินเอง organic food จอย home ครัวโลกคาเทโอดมฮิเรนิสวิคิสนิสเพื่อนบ้านสุดน่ารักของจอย รินลณี และสิ่งที่ทำให้แฟนๆต่างพากันสงสัยคือเพื่อนบ้านที่น่ารักของจอย เพราะไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นครอบครัวของนักแสดงรุ่นใหญ่ ชาย ชาตโยดม นั่นเอง มุมมองของชาวเน็ต หลายคนต่างพากันแปลกใจ และแสดงความคิดเห็นผ่านโลกโซเชียล โดยส่วนใหญ่แสดงความชื่นชมและอิจฉาในความสัมพันธ์ อันดีของทั้งสองครอบครัวบางคน ยังตั้งข้อสังเกตว่าบ้านของทั้งสองคนอยู่ใกล้กันมาก และอาจจะสนิทสนมกันมานานแล้ว สรุป เรื่องราวของจอย รินลณีที่แบ่งป่นกุ้งให้เพื่อนบ้านได้สร้างความประทับใจ ให้กับแฟนๆ และแสดงให้เห็นถึงความน่ารัก และความสนิทสนมของทั้งสองครอบครัวนอกจากนี้ยังเป็นการยืนยันว่าความสัมพันธ์ อันดีระหว่างเพื่อนบ้านสามารถสร้างความสุข และความอบอุ่นให้กับชีวิตได้